หนึ่งเอ็มแล้วทุกคน
二岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的三十二岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了转个当朝，金钱看齐，墙上贴着秦香莲的三十二岁。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปบอกน้องๆกันนะฮะว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยทำการซื้อสัตว์เลี้ยงภายในเกมเกมนี้นะฮะน้องๆเนี่ยจะต้องพลาดอะไรกันไปบ้างถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยครับน้องๆที่น้องๆจะพลาดเลยนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Mastery กันนั่นเองใช่แล้วทุกคนถ้าเกิดน้องๆทำการซื้อสัตว์เลี้ยงภายในเกมเกมนี้นะครับแล้วน้องๆเนี่ยยังปลดล็อกเจ้าตัว Mastery ยังไม่ครบนะฮะอาจจะยังไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะถึงจะมา Hardcore Mode ได้นะครับหรือว่าอาจจะเกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆเนี่ยก็อาจจะพลาดนะฮะสำหรับเจ้าตัวสเก็ตบอร์ดกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งวิธีเลยนะฮะที่พี่เนี่ยอยากแนะนำมากๆเลยนะฮะก็คือเราเนี่ยควรซื้อสัตว์เลี้ยงนะฮะที่มี damage ที่พอเหมาะนะฮะอย่างตอนนี้นะทุกคนเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ประมาณสองทีถูกต้องไหมฮะทุกคนแล้วก็มีตัวประมาณ หกร้อย บี นะครับทุกคนแล้วก็มีพวกสัตว์ยักษ์อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดน้องๆนะฮะทำการก้าวกระโดดขึ้นมานะฮะอยู่สักประมาณสองทีนะฮะหรือว่าแปดทีประมาณนี้นะฮะสำหรับด่านนี้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนั่นเองเพราะว่าน้องๆนะครับสามารถทำการฟาร์มนะฮะสำหรับเจ้าตัว Mastery ได้จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว Mastery เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยว่าน้องๆต้องทำการฟาร์มในส่วนเจ้าตัว Fantasy World อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าสำหรับเจ้าตัว Tech World แล้วนะครับน้องๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้นะฮะน้องๆเห็นไหมฮะว่าตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นขุมทรัพย์มหาศาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตู้เซฟนะฮะกองเงินกองเพชรนะฮะหรือว่าจะเป็นกล่องเงินอะไรประมาณนี้นะฮะคือแบบว่าภายใน map เนี้ยครับน้องๆมันมีแบบทุกอย่างมากๆเลยนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยทำการส่งสัตว์เลี้ยงไปในรูปแบบนี้นะฮะเราเนี่ยก็สามารถทำการฟาร์มได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะคือแบบมันฟาร์มได้สบายๆขนาดนั้นจริงๆนะเว้ยทุกคนแล้วคือแบบว่าเราเนี่ยได้เงินแบบมหาศาลมากๆเลยนะฮะแถมเราเนี่ยสามารถทำการปลดล็อกได้แบบสบายๆเลยนะฮะอยากได้อะไรอยากได้กองเพชรนะฮะเราก็ทำการส่งสัตว์เลี้ยงไปนะฮะอยากได้เงินนะฮะก็ทำการส่งไปที่ตู้เซฟนะฮะทุกคนหรือว่าจะเป็นกล่อง tech อะไรประมาณนี้นะฮะเราเนี่ยสามารถทำการส่งได้นะฮะระหว่างนี้นะครับทุกคนเราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เรานะครับน้องๆจะได้ทำการปลดล็อกเจ้าตัว Mastery ไปด้วยนะฮะและจะทำการปลดล็อกประตูไปด้วยนั่นเองอ่า นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคนมันดีมากกว่าที่เราเนี่ยไปซื้อสัตว์เลี้ยงอีกนะฮะไม่ใช่ว่าซื้อสัตว์เลี้ยงเราไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าการซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือเรานะฮะกรณีที่น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาฟาร์มมากพออะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะแต่เกิดการที่ซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยน้องๆก็จะต้องมีทุนทรัพย์ระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะอุ้ยมีคน add มาด้วยครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะทำการกดรับไปนะฮะคือภายในเกมนี้ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยมีเพื่อนเยอะนะฮะมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเหมือนตอนนี้ทุกคนเราก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะเพราะดูเหมือนกับว่า damage อ่ะมันจะเริ่มมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมฮะทุกคนถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงนะฮะทุกคนที่มี damage มากยิ่งขึ้นสักนิดนึงอาจจะเป็นหกทีแปดทีอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็สามารถฟาร์มแบบรวดเร็วได้แบบ สบายๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกทุกคนมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะและเราเนี่ยก็สามารถทำการฟาร์มได้นะฮะแต่ถ้าเกิดก้าวกระโดดไปมากถึง ยี่สิบ ทีอะไรประมาณนี้นะฮะผมคิดว่ามันก็อาจจะก้าวกระโดดมากจนเกินไปที่น้องๆเนี่ยยังอยู่ภายใน world world นี้กันนั่นเองเพราะน้องๆเนี่ยจะต้องทำการทำสัตว์เลี้ยงนะฮะเป็นเจ้าตัว Dark Matter ก่อนด้วยนั่นเองนะฮะจะต้องการตีกล่องนู้นกล่องนี้นะคือแบบว่า detail อ่ะมันเยอะมากๆเลยครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะฮะพี่เลยเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยทำการตีกล่องแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยเพื่อทำการช่วยกันนั่นเองโดยที่วันนี้นะครับน้องๆพี่มีโปรแกรมมานำเสนอน้องๆกันนั่นเองนะฮะโปรแกรมตัวนี้ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักมันแบบยาวนานมากๆแล้วนะครับเพราะเราเนี่ยพูดถึงมันเยอะมากๆเลยนะฮะนั่นคือเจ้าตัว Tiny Tag กันนั่นเองนะครับน้องๆอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาทำการดูก่อนว่าเราเนี่ยจะทำการวางตัวละครเราไว้ตรงไหนนะฮะผมคิดว่าผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราจะทำการใช้ลูกศรให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาในรูปแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะทำการคลิกไปด้วยนะครับให้เราทำการเปิดเจ้าตัว Tiny Tag ขึ้นมาครับน้องๆตัวโปรแกรม Tiny Tag เนี่ยจะหน้าตาในรูปแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเราเข้า setting นะฮะเลือกเจ้าตัว connect playback นะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ทำการกด record พอกด record ปุ๊บมาแล้วทุกคนแล้วก็มาทำการใส่มันในรูปแบบนี้นะฮะโอ้โห สุดยอดเป็นไงทุกคนอ่าเว้นสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำการส่งเพิ่มนะฮะถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็ทำการคลิกเพิ่มอะไรในรูปแบบนี้นะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โห นี่คือแบบว่าเป็นฉบับที่แบบว่า easy มากๆเลยนะทุกคนอาจจะมีการเลื่อนเมาส์ขึ้นเลื่อนเมาส์ลงอะไรประมาณนี้นะฮะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่โดนทุกจุดอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะนี่ส่งไปเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้สัตว์เลี้ยงหายไปแล้วอ่ากลับมาหนึ่งตัวกลับมาสองตัวส่งไปต่อครับน้องๆโอ้โหแค่นี้เองทุกคน easy มากผมบอกให้เลยคือแบบว่าเราทำแบบนี้ใช่ปะทุกคนมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในกล่องใหญ่เลยนั่นเองนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ world ประมาณนี้นะฮะเราก็สามารถส่งสัตว์เลี้ยงไปได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหหกแสนแล้วอะทุกคนแป๊บเดียวเองนะทุกคนโอ้โหเจ็ดแสนไปแล้วครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะนี่โอ้โหจะแปดแสนแล้วทุกคนอยากจะบอกให้นะฮะเราเนี่ยสามารถทำการฟาร์มแบบนี้ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะมันไม่มีความจำเป็นนะน้องๆถ้าเกิดสมมติว่ามันหยุดยุติไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังสามารถตีให้เราอยู่ได้นะครับหนึ่ง เอ็ม แล้วทุกคน เราก็ทำการส่งไปนะฮะถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงเหลือเราก็ทำการส่งไปแต่อย่าลืมนะครับน้องๆว่าเจ้าตัว Tiny Tag เนี่ยมันจะทำการจำหมดเลยนะฮะว่าน้องๆเนี่ยหันไปกี่ครั้งนะฮะหมุนไปกี่รอบแล้วคลิกตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะแค่นี้เองทุกคนแล้วเราก็ทำการกด stop นะนี่เรียบร้อยฮะทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็สามารถทำการกด play ได้นะฮะซึ่งมันจะมีสูตรลับด้วยนะทุกคนหรือว่า keyword ของมันกันนั่นเองถ้าเราทำการกด Control Alternate Shift R นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยสามารถทำการ start stop นะฮะเจ้าตัว record ได้แต่เกิดเราอยาก play นะครับเราเพียงแค่ทำการกดเจ้าตัว Control Alternate นะฮะแล้วก็ตัว P แค่นั้นนั่นเองนะฮะมันก็จะทำการ replay ให้เรากันนั่นเองนะฮะแค่นี้เองทุกคน easy มากคือตอนนี้เนี่ยผมทำการปล่อยมือเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆตอนนี้ทางตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็หมุนให้เราแบบอัตโนมัตินะฮะถ้าเกิดเราอยากหยุดนะฮะก็แค่ Control Alternate นะฮะ Shift แล้วก็ตัว R นะฮะแค่นี้เองทุกคนแต่เกิดอยากเริ่มก็ Control Alternate Shift แล้วก็ตัว Play นะฮะแค่นี้เองทุกคนคือแบบว่าเป็นที่ easy มากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วตอนนี้น่ะเราก็มีเพื่อนแบบเยอะมากๆเลยนะทำให้ coin ของเรานะฮะคูณไป หนึ่งจุดแปด เลยนั่นเองนะฮะถ้าเกิด boost หมดนะฮะก็ Control Shift Alternate R นะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็มาทำการกดเพจของเรานะฮะเข้าไปที่เจ้าตัว Exclusive Shop นะฮะเข้าไปที่ boost แล้วก็ทำการเปิด boost เพิ่มนะฮะแค่นี้เองทุกคนแบบเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนั่นเองนะฮะเปิดเพิ่มไปทุกคนแล้วก็ Control นะฮะ Alternate Shift นะฮะแล้วก็ตัว P นะฮะเพื่อทำการ play ต่อนะฮะแค่นี้เองทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วเราเนี่ยก็สามารถทำการปลดล็อกเจ้าตัว Mastery ได้ด้วยนั่นเองนะครับน้องๆอ่าเป็นไงทุกคนโอ้โห easy จัดๆนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนวันนี้ผมหวังว่าหลายๆคนน่ะน่าจะโอเคกับมันแล้วนะฮะถ้าเกิดใครที่มีคอมพิวเตอร์นะฮะก็ถือว่าอะไรที่ perfect มากๆเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคอมนะครับผมจำได้ว่ามันจะมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะฮะที่น้องๆเนี่ยสามารถใช้กับโทรศัพท์ของน้องๆได้ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับเจ้าตัว Tiny Tag ในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วิดีโอทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอ ใหม่ครับผมสวัสดี
Why do I know that my time coming up?
ค รั
Out of my mind, all my time ain't enough.
บบ๊ายบา ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.